เอ้าพ่อใหญ่เจ้ามาแต่ไสนี่
โอ้ยมาแต่วัด
มาแต่วัดก็บอกเข้าตามตอกออกตามประตูได้ดิพ่อใหญ่นี่
โอ้ยทางมันโค้ง ก็มาในสุดสิยางออกมาพุ่นเนาะ อันนี้ยางแล้วมานี่แป๊บเดียวนึงเว้ย
เจ้าไปให้หยังก็วัดหันพ่อใหญ่
โอ้ยไปหาเถ่าแม่ แล้วมาเข้าฝันหมู่บ้านหมู่ก้อนนี่แม่
เออ
อันเพิ่นมาหาเพิ่นว่าเพิ่นนั่นจมว่าอยากเนื้อแดดเดียวเพิ่นนะ
ยากก็ชิยากฉันบ่ เนื้อแดดเดียวมันเฮ็ดบ่ยากเลยพ่อใหญ่
เออก็จังว่าให้แล้ว เนี่ยกูก็เลยไปซื้อเนื้อมาเนาะ อันเฮ็ดไว้แล้วบัดลืม ไอ้มือที่สองมือที่สามไปยังคือพ่อ
เอาแล้วเป็นอย่างนี้เนี่ย
โอ้ยมีแม่ผู้เดียวเนาะ เออเราตายไปแล้วหัน อุตส่าห์ว่าอยากเนื้อแดดเดียว ไอ้ตากไว้เป็นเลื่อมกู้ซะแล้ว แล้วมันก็เลยกลายเป็นเนื้อสองแดด แล้วไปย่าแล้วหน่อยใจย่าแล้วว่าให้ให้แล้ว ก็เลยไปครอบไปเล่าเล่าหันละ
โอ้ยเนื้อซองแดดก็แห้งแซ่บมาตัวแล้วสิเว้าเฮ็ดหยัง
เอาก็ยังว่าเราอยากเนื้อแดดเดียว แต่ว่ากูไปถามเล่าหันแล้วเราที่กินบ่สันได้เนื้อสองแดดหัน
เจ้าก็เลยไปครอบเราวะติ
เออว่าเนื้อสองแดดเราสิเอาบ่สันได้
โอ้
เอามึงมาหยังก่อนนี่
โอ้ยค่อยว่าสิมาปักป้ายขายที่นี่พ่อใหญ่
โอ้ขายดินเนี่ย
จ้า
เอาจะขายไม่ให้หยัง
ขายเนาะมันหลายหลายค่อยดูแลบ่ไหว
เออ
ซื้อให้ค่อยแหน่พ่อใหญ่เจ้าหั่นซื้อค่อยแหน่
อันหลายไปได้กว่าที่ดินหัน
งานหนึง
โอ้งานหนึ่ง
จ้าค่อยสิ
ขายจากบาท
ค่อยสิขายสี่แสนพ่อดอกคนกันเอง
โอ้ที่งานหนึ่งว่าที่
จ้า
ขายสี่แสน
จ้า
โอ้ยมันก็ขายแพงพอดอกมึงก็ได้
โอ้ยมันบ่แพงได้ดินสมัยนี้หั่นพ่อใหญ่
พอแล้วก็ตะกี้หันก็คือพ่ออัน อันที่ดินอยู่หน้าตลาดไหม
เออ
มองจอดรถหันน่ะ
เออ
อันตะกี้อันพ่อใหญ่ทูนนั่นแล้วมาถามขายให้เฒ่าพ่ออยู่เฮือนเนาะ
โอ้
อันที่มันประมาณสองงานนี่ล่ะ
จ้า
ว่าจะขายสามหมื่น
โอ้
เออแต่พอเราซื้อไว้
อืม
เดี๋ยวนี้ไปถามมึงดูเดี๋ยวนี้ยี่สิบกว่าล้าน
พูดแล้ว
อันนี้เขาจะว่ากันว่าสิบสองล้านแล้วซั่น
อืม
ไม่แต่แม่เราซื้อไว้แต่สมัยนั้นหัน เออมาขายตอนนี้หันโอ้ยลูกหลานรวยแล้ว เป็นว่าเราบ่มีเงินไหน
เออ
เออเรามีอยู่แต่เราบ่ซื้อ
เอา
อันเราบ่เป็นคนมองการไกลบ่ได้คิดเพื่อลูกเพื่อหลานดิ แต่ว่าเราก็อย่าให้บาปเถอะ อันซัวซัวพอเจ้าของก็ได้
เอ้า ก็ไปด่าพ่อเจ้าของที่เนี่ย
เอาได้แล้ว เออเราบ่มองการไกลกันยังว่าห่วย ยังไม่ได้คิดเพื่อลูกเพื่อเต้าได้เดี๋ยวนี้
โอ้ยบางเทื่อเราก็คิดบ่พอบ่ทันนี่แหล้วผู้เฒ่าเนาะ เออพ่อใหญ่ ที่ค่อยนี่หั่นเจ้าก็ซื้อไว้โลด อีกกันสิบปียี่สิบปีนี่มันบ่ได้ราคานี้เลยพ่อใหญ่
เออก็ว่าอยู่ดอกแต่ว่ามันแพงพุ่นเว้ย
โอ้ยมันบ่แพงดอกสิบปียี่สิบปีนี่มันบ่ได้ราคานี้เลยพ่อใหญ่
เออ
ลูกเจ้าหูนี่เขาก็สิด่าเจ้าคือเจ้าด่าพ่อเจ้านั่นแหล้ว
แต่ว่ากูก็อยากได้อยู่หรอกว่าแต่ว่าเงินมันบ่พอเนี่ย เออเงินมันขาดไหม
อันมันขาดเท่าไหร่พ่อใหญ่เขามันขาดบ่หลายค่อยสิลดให้ดอกมันขาดหลายปานไหน
ก็ ขาดทั้งหมดนั่นแหล้ว
โอ้ย ขาดทั้งสี่แสนหันบ่
เออ
โอ้ยมันก็ขาดโพดขาดโพโพดดอก <laughs> โอ้ยจักสิลดจังไดแล้วขาดหลายปานนั้นขาดทั้งหมดเอาลดเว้ย <laughs> อันมาเรื่องที่ดินที่ดอนหันตอนบ่หันมีหันอยากได้ อยากได้แม่พ่อใหญ่
เออ
บัดมีหลายๆเลยก็รักษาบ่ได้คือจังซี่แหละหญ้าเต็ม ค่อยก็ว่าสิขายไปลงทุนแนวอื่นซะดอก ที่ในบ้านค่อยก็สิขายได้พ่อใหญ่
บ่
บ้านพร้อมมีสิน
บ้านพร้อมหนี้สินบัดนี้
เออ <laughs> ก็บ้านพร้อมหนี้สินหละก็ค่อยเป็นหนี้เขาเนาะ
โอ้ยไปจะได้ขายบ่เนาะบ้านพร้อมหนี้สินบ่นี่แหม่ โอ้ยมันก็จะบ่ได้ขายแหละเนาะ
แล้วเจ้าเสียวบ้านติดเขาบ่พ่อใหญ่
มาที่เขาก็มีบ่เดี๋ยวนี้
มีแล้วเนาะ
อยู่ไสเหรอ
นั่นแหละติดกันนั่นแหละ
ในบ้านหั่น
จ้า
อ๋อในบ้านจะได้ไปติดเขาเดี๋ยวนี้นี่บ้า
เออก็บ้านติดเขาหั่นละเนี่ยค่อยไปจำนองเขาไว้เนาะ
เออ
มันก็ติดเขาหั่นตัว
โอ้ย ติดจำนองว่าติ
จ้า มันหลายๆเว้ย
เวลามันติดภูเขาติดสนุก ไม่ได้แต่ติดจำนอง
แม่น
โอ้ที่ในบ้านก็ขายไปติ
จ้าขาย
อัน โอ้ย อันไรไปได้ก่อนที่ในบ้านหั่น
ที่ในบ้านอันห้าแสนห้าเบ้ากันเองบ่ให้ต่อนี่นะ
โอ้ห้าแสนห้า
จ้า
โอ้ยมันก็แพงโพดที่ดินมันก็จะละมองกระได
โอ้ บ่แพง
แต่หลักแสนเว้ยอันหลักหมื่นหลักพันบ่มีบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยมันสิมีปกติเขาขายเป็นล้านบ่ได้พ่อใหญ่ อันนี้ค่อยกันเองนี่นี่เพราะแบบบ่ต่อเลยคือบ่ราคาขายเลยเห็นไหมจ้า
เงินบ่หลายนี่แหละเนาะ
คันเจ้าว่ามันแพงหันค่อยมีอีกแปลงนึง มันบ่แพงเด้พ่อใหญ่ติดอำเภอเลย
เออ
อันอยู่ข้างบ้านครูจุกเนี่ยนะ
เออ
มีบ้านมีดิน
ผมมีดินมีบ้านพร้อม
จ้า ที่สำคัญน่ะนะ ไม้พยุงทั้งหลังเลยเด้พ่อใหญ่
โอ้ ไม้พยุงทั้งหลังเลย
พูดแล้วค่อยก็ซื้อไว้หลายปีแล้วเนาะ ค่อยก็เลยตัดสินใจว่าสิขายออกซะดอกพ่อใหญ่
มันก็น่าสนใจแล้วคันไม้พยุงอีหลีเนาะ
เออก็ไม้พยุงทั้งหลังนี่แล้ว แต่ว่าหันฟ้าตกฝนลมเมื่อวานนี่หันว่ามันมันลงแล้วบ่นี่
มันยังละลม
เอาก็บ้านไม้พยุงหั้นแหล้ว
เอาคือสิล่ม
เอา มันก็สิลงกันตัวเดี๋ยวค่อยเอาไม้พยุงซ้ายพยุงขวาไว้จะซื้อเนาะ
ไม่ค้ำหันบ่
จ้า
โอ้ยหามึงเอ้ย
ย่ำย่ำบ่ฮะ
อันไม่ค้ำก็บอกว่าไม่ค้ำไม่พยุง กูละว่ามันไม่ยุ่ง พอสรุปแล้วไม่ค้ำไว้
จ้า
โอ้ยก็เฉพาะมันขายถือดอกสัน
เอาบ่เจ้าเสียวบ่
มันล่มแล้วกูว่าหัน
เอาข้อยก็ซื้อไว้หลายปีแล้วเนาะพ่อใหญ่
ที่ดินมึงแต่ละแปลงนี่เนาะ อันกูมึงแล้วไม่ได้ขายดอกเฮือนไม่พยุงมึงหัน